สวัสดีครับ CK การช่างอยุธยานะครับ ส่งงานอีกแล้วนะครับรังสรรค์แต่งเติมเสริมหล่อนะครับ ขอบคุณเด็ดพี่นะครับที่ไว้วางใจ CK การช่างอยุธยานะครับ ได้รังสรรค์แต่งเติมเสริมหล่อนะครับ ชิ้นส่วนภายในนะครับ เก็บสีบอลเงินนะครับ มาแล้วมาอีกนะครับ ของเดิมเป็นสติกเกอร์นะครับ แล้วก็แผงประตูนะครับ ลูกค้าก็ทำมาหลายรูปแบบนะครับ เก็บสีเก็บอะไรต่างๆนะครับ หมองถลอกลอกนะครับเห็นไหมครับ ลักษณะนี้นะครับ ของแท้เดี๋ยวก็เจอแล้วครับ หรือไม่ไปซ่อมสีมาครับ ถ้าขั้นตอนหรือวิธีการทำไม่ถูกวิธีนะครับ สีจะลอกจะล่อนง่ายนะครับ ของเดิมติดสติกเกอร์นะครับ ตรงนี้ มีปัญหานะครับ ซีการช่างอยุธยานะครับรังสรรค์แต่งเติมเสริมหล่อให้นะครับ อย่างที่บอกนะครับ งานภายในนะครับ CK การช่างอยุธยานะครับ การันตีรับประกันตลอดใช้งานนะครับ มาสภาพไหนรอกลับไปลืมบ้านเลขที่แน่นอนนะครับ ถอดประกอบติดตั้งให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ ดูแลกันไปตลอดชาตินะครับ ว่ากันอย่างนั้นเลยทีเดียวนะครับ CK การช่างอยุธยานะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวขึ้นนามบัตรเบอร์โทรท้ายคลิปไว้ให้นะครับ ทักมาทางเพจนะครับ หรือไม่สแกน ไอ ดี ไลน์ทักเข้ามาได้เลยนะครับ จะมีแอดมินตอบให้ตลอดนะครับ ตอบให้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ว่ากันอย่างนั้นทักมาตอนไหนตอบตอนนั้นนะครับ ชิ้นส่วนสีบอลเงินนะครับ ชุดนี้นะครับ ก็หมองถลอกลอกมานะครับ มาสภาพไหนรอกลับไปลืมหมายเลขที่นะครับ ดูเพลินๆนะครับ ชิ้นส่วนตรงไหนนะครับ มาที่ร้านเผื่อใจมาเยอะๆนะครับ ลูกค้าจะเอาหนึ่งชิ้นสองชิ้นสามชิ้นนะครับ เห็นของแล้วอยากได้นะครับ อย่างที่บอกนะครับ มาที่ร้านเผื่อใจมาเยอะๆนะครับ ของแต่งเคฟล่า มีเพียบมีทั้งคันนะครับ ชิ้นส่วนฟอร์ดนะครับ มิตซูบิชินะครับ มีของเพียบนะครับ นี่นะครับ ชิ้นส่วนต่างๆนะครับ คาดเก๊นี่นะครับ ฝั่งที่เก็บของแม่บ้านนะครับทำสเต็ปไหนนะครับทำสเต็ปเต็มระบบนะครับ หรือทำในส่วนของสีบอลเงินนะครับ request มานะครับ ได้หมดนะครับ ตามใจนะครับ เอาที่ลูกค้าพอใจนะครับ สเต็ปการทำแต่ละคนนะครับทำมากทำน้อยไม่เท่ากันนะครับราวมือโหน ชิ้นส่วนภายในนะครับ ก็จะมีเสา A นะครับ ด้านหน้าสองชิ้นนะครับ เสากลางหนึ่งชิ้นนะครับ ด้านบนก็จะมีอีกหกชิ้นนะครับ ตัวนี้นะครับราวมือโหนนะครับ สเต็ปการทำใครต้องการสเต็ปไหนนะครับ แบบไหนนะครับ ตาโลโก้นะครับวาระแห่งชาติครับ ช้าเร็วเดี๋ยวก็เจอนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ซื้อใหม่ก็ ห้าพันแปดร้อย ถึง หกพัน กลางนะครับ CK การช่างบิวให้ใหม่ใช้ไรกว่าเดิมนะครับ แต่งเติมเสริมหล่อนะครับ มาสภาพไหนรอกลับไปลืมบ้านเลขที่นะครับ ต้องการเปลี่ยนลายนะครับ เปลี่ยนกี่รอบ สิบ รอบ ยี่สิบ รอบ สบายๆนะครับทำงานไม่เสียนะครับ เบื่อลายนี้เปลี่ยนลายนู้นลายนี้ได้สบายนะครับ ย้ำนะครับ เคฟล่าลายไม้มีให้เลือกมากกว่า สิบสอง สีนะครับ ชิ้นส่วนงานภายนอกภายในนะครับ ดูแลกันไปตลอดใช้งานนะครับ ต้นทุนเท่าไหร่ไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้นะครับ ประสบการณ์ทำงานของค่ายรถยนต์มากกว่า ยี่สิบ ปีนะครับ process การทำนะครับ ขั้นตอนการทำนะครับ เหนือกฎระบบโรงงาน สองถึงสาม ขั้นตอนนะครับ ภายใต้ product CK การช่างอยุธยานะครับทำไมถึงกล้าการันตีรับประกันตลอดใช้งานนะครับ เข้ามาสัมผัสดูได้นะครับ ชิ้นส่วนงานภายในนะครับ รับประกันตลอดใช้งานนะครับ งานภายนอกไม่รับประกันอยู่ สาม กรณีนะครับ ชัดๆนะครับ อุบัติเหตุจากการใช้งานเฉี่ยวชนและโดนลักขโมยนะครับ อุบัติเหตุจากการใช้งานก็ ด้านโซนด้านหน้าครับ โดนสะเก็ดหินโดนอะไรต่างๆนะครับ ตากแดดตากฝนตากไปนะครับ งานภายนอกด้านข้างด้านหลังนะครับ รับประกันตลอดชาติ CK การช่างอยุธยา สวัสดีครับ